สวัสดีค่ะ วันนี้แต้วสิพาไปเบิงสถานที่จอดรถนะคะ ซึ่งได้ปรับปรุงไว้ถ่าพี่น้องแล้วนะคะซึ่งสามารถจอดได้ประมาณเกือบ 20 กว่าคันนะคะอยู่ทางใดนั่นติดตามมาค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิง อันนี้นะคะก็จะอยู่ทางบ้านพักข้าราชการนะคะอยู่ทางบ้านพักข้าราชการเฮานะคะ ให้พี่น้องขี่รถเขามาแล้วก็ผ่านหน้าสำนักงานมาออกประตูทางนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงมุม บ้านพักข้าราชการนะคะ ของสำนักงานที่ดินสาขาเขื่องในเฮานะคะ ก่อนขับมากะระวังรถซ้ายขวานิดนึงนะคะ เพราะว่าทางไปนี่จะไปอำเภอนะคะเนี่ยอย่างมีมอไซค์ผ่านมากันระวังน้ำนะคะ ค่ะข้ามถนนค่ะ ข้ามถนนแล้วนี่คือทางเขานะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะได้เฮ็ดป้ายบอกไว้ให้พี่น้องได้เขามาจอดรถหม่องนี้นะคะ เวลามาติดต่อราชการค่ะ นำมาเบิงเลยค่ะ นี่ ก็เป็นที่จอดรถนะคะ นี่สามารถจอดได้นะคะ จอดได้อันนี้ก็ เมื่อเช้านี้ก็เกือบ 30 คันค่ะ จอดได้สบายมากเลย กับที่พี่น้องมาติดต่อราชการบ่ต้องห่วงเรื่องปัญหาสถานที่จอดรถอีกต่อไปแล้วนะคะ ค่ะ จอดรถได้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ บริเวณหลังบ้านพักนะคะ หลายมุม ตรงนั้นก็สามารถจอดได้ค่ะ นี่อีกนะคะ มาทางนี้ก็จอดได้อีกหลายสิบคันนะคะ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงเวลามาติดต่อราชการสำนักงานที่ดินสาขาเขื่องใน ต่อไปมีสถานที่จอดรถกว้างขวางนะคะ ในบริเวณบ้านพักข้าราชการของสำนักงานที่ดินสาขาเขื่องในนะคะ แล้วที่นี่บ่ต้องไปจอดตามไหล่ทางนะคะ ที่จะเป็นอันตรายต่อการจราจรนะคะ ซึ่ง แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยพี่น้องมากก็จะจอดตามไหล่ทางนะคะ ก็จะเกิดการ จราจรติดขัดกันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นปัญหาแน่นะคะ ตอนนี้บ่มีปัญหานั้นแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีจอดรถไปรองรับพี่น้องอยู่แล้วค่ะ